สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศช่วงแลงๆครับ
มันเป็นหยัง
โอ้ ข่าวด่วนครับ
มันเกี่ยวหยังกันบัดนี้
ข่าวด่วนนะครับ
มันก็สิมีแนวหมุนอยู่ไหม
เอ้ยไอ้หนุ่ยมันก็มาใส่บ่ได้รถกิ๊กมันก็ใส่ได้อยู่
มี เสียบแล้วก็หมุนมันมีหมดนั่นล่ะแม่นรีโมทเขาก็มีหมองให้เสียบกุญแจคือเก่า
เออมันมาเสียบแล้วก็หมุนก็แต่มันสิ
ข่าวด่วนข่าวด่วน
ว่า
หนังกลางแปลงวันที่เท่าไหร่ เจรพัฒน์โพลอะไร
โคตรเลยดิ
22หนังกลางแปลง
22 ทางเงี้ยนเพิ่นนั่นล่ะ
ข้างเฮือนเลยบ่
แม่นเรื่องหยังก็ปะ
ไปเบิ่งแล้วเนาะ
เรื่องหยังก็
ขายอ้อ
ค่ายอ
หนังน้องไส้ปลาเป็นคนสร้างกันเนี่ย
โอ้สุดยอดแล้วเนาะ
โอ้สุดยอดแล้วหนัง100 ล้านพุ่นเนาะ
เลี้ยงฟรีกินฟรีด้วยนะมันน่ะ
ปลาก็ต้องบ่ดีใจแท้นี่ดีใจนะแม่หนังใคร
<laughs>
ปลาร้าปากแดง
ออกสิไปสายบ้านเจ้าของ
ที่บ้านป่าอำนาจเลยเนาะ
สนับสนุนโดยปลาร้าปากแดง
แม่น
เราต้องบุกบ้านป่าอำนาจ
คือจังละอูกอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ
แจกปลาร้า
อุกอีหยังบ่
บ่
ด้วย
เราอุกนำว่าเราเสียคอนเทนต์หยังเราเมื่อนะ
เอาเลยลูก
แจกปลาร้า
หนัง
แล้ว
100 ล้าน
ด้วย
กินอย่าง
ไปสายเจ้าคือบ่ดีใจเนี่ยเอาไปถามเนี่ย
พอแล้วกินอย่างมืออนสิ
<laughs>
ปลาคือต้องบ่ดีใจเนาะ
ย่านส้วมเต็ม
ว้ายญาติสวมเต็ม โอ้ยได้คอนเทนต์แล้ว
เอาบ่แม่นบ่ต้องย่านยามมื้อเช้าได้เก็บขวดหาย
ปาอำนาจผุนกบต้องพูดแบบนี้
เออ
คนค่อยได้
ผมมันไปหมอได้บ่เก็บของเบียร์ใคร
ผมย่านส้วมเต็มส้วมเต็ม
โอ้วันนี้หมูพะโล้ ถูกใจหนุ่ยเลยนะนี่เนาะ ถูกใจหนุ่ยเลยนะนี่เนาะ หมูพะโล้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเขากล้องเยอะเบาพื้นคนหลายโอ้ยเนาะคือแม่
เออ
ว่าพื้นป้าอำนาจนั่นล่ะส่งแล้วบ่ดีใจยังไงบุจัดการจัดงานก็ได้ที่ยังบ่ครอบบ่รองเถอะผู้หนังแต่ว่า100
กลัวทางเนาะ
ล้านสิไปสายอยู่เฮียนมันเป็นบุญวาสนาบารมีแต่เด้ตา
มันบอกว่าหันมันบอกคนละอย่างเด้
แม่นบ่
เออ
ไอ้เรือ
มันกับกอกเลย
<laughs> มันบอกงานมันตอแหลบ่
โอ้ ผมบ่ได้บ่เหมาะสมผมบอกบ่ได้เด้ผมบ่ใช่
<laughs> ตำหยังนี่
แต่มาหุ้งพอ
กินผู้เดียวน่ะ โอ้
โอ้ยผู้กินน้ำเนาะเดี๋ยวมื้อเช้าอยู่ขั้วเห็นบ่
เห็นหยัง
นี่เป็นโลพุ่นเนาะ
ยังกระป๋องเบียร์บ่
เนี่ย
อ้อ
เอาคือบ่เอาไว้ให้
เว้
อะไรไปเก็บเอาเขายังบอกเขาบอกไทยวะ
ย มีแต่ระดับมาดามพุ่นเนาะมากิน
เอาเบียร์ โอ้ยกวางเลยเนาะ ให้ละ3-4 ต่อแล้ว ที่ขาย
พ่อ
ซื้อเนื้อมาอย่าง
เก็บเบียร์ท้องเบียร์ไปขายซื้อเนื้อไปย่างคุณเนี่ย
โอ้ย
บ่อย่างทุกหมูนี่ล่ะทีมงานนี่ล่ะกินน่ะป้าเขาเก็บซอย
หมอหนักเลยมันเกิด
85 ตันละ ร่วมป๋องเบียร์ไป เราก็เลยเขาเจ้าขายอยู่วันละ20
อาบ ป้าห้องน้ำอยู่ไสป้า
ที่วัดแป้งขาย
ไม่เอาเลี้ยงขายของ
มันซื้อ 20บาทกับ 6ก้อนแป้ง
มีหม้องอาบน้ำ มีหม้องอาบน้ำบ่
ใส่ไว้ทั้งหมด
ที่สองห้องขายสอง แต่ว่าอยู่ตรงกลาง
กิ๊กอาบน้ำใส่กิ๊ก
รถของเขาอยู่บ้านเขาบอกน้ำ
ยักษ์รอดนี่ล่ะ
ฮะ
รอดนี่ล่ะ
มีกอกบ่
เขาสิไปอาบอีหยังทำแม่
เนาะเฮาโคตรสะอาดแล้วจะไปอาบหยัง
เอ้ยเลี้ยงไก่ก็เลย
อันนี้ โอ้อันนี้ผัดผักนะ ชิม
เอาโอ้ก็ตามได้ประมาณ
ไม่ยังก็ไม่โน่บ่ได้มัน แต่ว่าอยากเบิ่งน้องผู้เฒ่าอยู่นั่น
ได้หยังมากินน่ะ
มาแม่ ขอบคุณ
ป่นหยัง
ตอนเป็นไทยผิด สวัสดีค่ะ
อื
ช่องลำเพลิน
ม
OFFICIAL ค่ะตอนนี้ก็มาหอนางานแล้วค่ะพี่น้อง
ป๊าดปวด
ที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ เด็ดปนกับปลาหน่อยมาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
อากหนาวหนาว ไปได้อาทิตย์
นั่นแม่อ่ะฮะ
คือได้เก้าอี้
เอา
มาถั่วโอ
มาเด้
เออ้
อ
ย สุดสิหอดของนาง
เดี๋ยวไปโจกเขากัน
พี่
รอก่อนนะครับ คุณ
หนาว
เออ
หนาวอีหลีล่ะ
บ่พ้อเด้อน้ำมื้อนี้ ฝันเอา อาบแล้วเด้มื้อเช้า
เอออามือละเที่ยค่ะพ่อ
หือ
เขา
แต่
รณรงค์ประหยัดน้ำเด้ย่ามนี่มันหนาแรง
วันใหม่มันสามมื้อมันอาบเทื่อหนึ่งมันก็ยังอยู่ได้ดอก
เออไว้
มันไปสามมืออาจจะดึงเต้
สี่พู้นแหล้ว
สี่
โอ
โอ้
ย้
ย
บ่เน่าเบิด
ว่าคักว่าเนี่ยเนาะ
อันใดก็ได้
เวทีใกล้จะเสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องอาจารย์ลำเพลิน Official นะครับผม อากาศหนาวมาก บาปเด้อน้ำมื้อนี้เนาะ ป๊าดไปดมเลาเฮ็ดหม้องอยู่เลาแหม ลมแรงนะวันเนี้ย พู้นน่ะ ฮะ
รอบคอกอยู่เลยหนาว คือหนาวแห้ง
บรรยากาศ มันจะ4 โมงพี่น้อง เฮ้ย ทวีกิจปรางค์กู่ ทวีกิจปรางค์กู่ เซเว่นปรางค์กู่ หลายหม้องหลายบ่อนนะครับ อู้หนาว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรมากมาย บอคุ้ม เอาขึ้นไปใน 8 ปีแล้ว
ไทยอีแซมมันสิตำบักฮง
อยู่นี่ 8 ปีแล้วควรสิขึ้นได้แล้ว
ตายแล้ว
คันแม่นมองจังนึงมันขึ้นปีละจักเปอร์เซ็นต์เอา ไปหาป่าล่ะ ไปหาป่า เออคือไปหาป่ามือดีแน่บ่ดีแน่ก็สับสนกันไปนั่นล่ะครับ
อะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
เอออยากกินดีกับ